ยี่สิบ หยิบหนึ่ง สูตรใหม่ที่จะใช้ในการแก้รัฐธรรมนูญ ภายหลังจากพรรคประชาชนทำ เอ็ม โอ เอ ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยในการสนับสนุนให้นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีข้อแม้ว่าต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญและเป็นรัฐบาลในเวลา สี่ เดือนเท่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาที่ประชุมร่วมรัฐสภามีมติสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของนายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชน เป็นร่างหลัก ซึ่งต่อมาที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ภายหลังที่รัฐสภารับหลักการก็มีข้อถกเถียงกันอยู่ว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าการที่จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ควรจะมีการออกเสียงประชามติถึงสามครั้งและประเด็นสำคัญคือรัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง ซึ่งเสมือนถึงการปิดประตูการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ซึ่งก่อนหน้านี้พรรคประชาชนได้มีข้อเสนอให้ตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญโดยแบ่งคือการเลือกตั้งของประชาชน เจ็ดสิบ คนผ่านการคัดเลือกของสมาชิกรัฐสภาให้เหลือ สามสิบห้า คน และให้แก้ไขจากสภาที่ปรึกษาจำนวน หนึ่งร้อย คนเป็นคณะกรรมาธิการรับฟังความเห็นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนจำนวน สามสิบห้า คน เนื่องจากกรรมาธิการบางส่วนเห็นว่า ในเมื่อไม่สามารถให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่กระบวนการแรกได้ เราก็จะมุ่งเน้นไปที่กระบวนการตรงกลางคือการให้มีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชน โดยจะมีกระบวนการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุด เพื่อชดเชยที่ประชาชนไม่มีสิทธิ์ในคูหาเลือกตั้ง
ถ้ากระบวนการการเริ่มต้นของ การร่างร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่สามารถ ประชาชนมีส่วนร่วมได้ในกระบวนการต้นน้ำอย่างเช่นการเลือกสสรเข้ามาครับคือเราสามารถไปมุ่งเน้นกระบวนการตรงกลางน้ำคือกระบวนการการมีส่วนร่วมการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนได้ซึ่งตรงนี้ทางกรรมาธิการได้พูดคุยกันในหลักการว่าจะออกแบบกระบวนการนี้ให้การมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุดแล้วก็มีความหมายมากที่สุดนะครับ
แต่ก็ดูเหมือนจะไม่สำเร็จ เพราะนายพริษฐ์ในฐานะผู้เสนอร่างรัฐธรรมนูญก็ออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ถึงข้อเสนอที่ฟังดูยังไม่คุ้นคือสูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่ง ที่ทำให้สมาชิกรัฐสภา ยี่สิบ คนรวมกันเพื่อเลือกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ หนึ่ง คน จนกว่าจะครบ สามสิบห้า คน โดยรวมทั้งจะใช้ด้วยกับกรรมาธิการรับฟังความเห็นซึ่งโดยสูตรนี้จะป้องกันไม่ให้เสียงข้างมากผูกขาดรายชื่อผู้ร่างทั้งหมด ซึ่งในการเลือกนั้นจะเปิดการรับสมัครผ่านสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อให้มีการตรวจสอบด้านคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัคร เนื่องจากมีความเชี่ยวชาญจากการตรวจสอบผู้ดำรงตำแหน่งเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐสภา โดยต้องขึ้นอยู่กับผู้สมัครว่าจะมีทั้งหมดเท่าไหร่ แต่ก็ต้องมีการตั้งข้อสังเกตของภาคประชาชนว่าข้อเสนอดังกล่าวทำให้ประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลย
ปัจจุบันในตัวร่างที่คลอดออกมาจากกรรมาธิการเสียงข้างมากก็มีการกำหนดว่าให้สภานั้นเป็นเจ้าภาพหลักในการออกแบบกระบวนการในการรับสมัครในการแสดงวิสัยทัศน์และก็ในการรวบรวมข้อมูลเพื่อให้รัฐสภานั้นคัดเลือกกกตแค่จะเข้ามารับผิดชอบในขั้นตอนเดียวคือการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม เพราะว่ามีกรรมาธิการบางท่านนะครับเสนอว่ากกตนั้นในเมื่อมีความคุ้นเคยกับการตรวจสอบคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาก่อนก็อาจจะสามารถมาช่วยแบ่งเบาภาระสภาในขั้นตอนนี้ได้ดีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสรุปของกรรมาธิการเสียงข้างมากครับ ส่วนประเด็นที่ว่า พอ กรรมาธิการเสียงข้างมากไปสรุปว่าให้ใช้วิธีการเปิดรับสมัครแล้วปัจจุบันมีการพูดคุยกันว่าผู้สมัครแต่ละคนนั้นควรจะต้องมีผู้รับรองหนึ่งร้อยคนหรือเปล่านะครับผมคิดว่าประเด็นนี้นะครับถ้าพูดอย่างเป็นธรรมมีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสียซึ่งกรรมาธิการก็คงต้องตกผลึกกันในสัปดาห์นี้นะครับ ในมุมหนึ่งก็บางคนก็มองว่ามีข้อดีตรงที่ว่าในเมื่อกรรมาธิการเสียงข้างมากตัดคูหาเลือกตั้งออกไปแล้วการให้ผู้สมัครแต่ละคนต้องมีการรับรองโดยประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งหนึ่งร้อยคนก็เสมือนกับในการวางเกณฑ์ว่าถ้าคุณจะสมัครได้คุณต้องมีประชาชนเห็นชอบกับการทำหน้าที่ของคุณในระดับหนึ่งนะครับแต่ผมเข้าใจ ข้อเสียหรือข้อกังวลในอีกมิติหนึ่งนะครับว่าหากกำหนดจำนวนผู้รับรองที่สูงเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้ผู้สมัครที่อาจจะมีความสามารถนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีเครือข่ายที่สามารถมาลงชื่อสนับสนุนตนเองได้เนี่ยก็อาจจะถูกปิดกั้นจากการเข้ามาสู่กระบวนการดังนั้นมันมีข้อดีข้อเสียทั้งคู่ซึ่งคงต้องมีการถกผลึกกัน แต่ประเด็นที่หลายคนกังวลว่าเอ๊ะมันจะเป็นการเอื้อต่อการ จัดตั้งหรือเปล่านะครับก็ต้องย้ำว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น ยังไม่อยากเรียกว่าเป็นฉันทามติแต่ว่ามีกรรมาธิการหลายคนก็เห็นด้วยคือว่าหาก จะคงไว้ซึ่งกลไกผู้รับรอง อาจจะต้องมีการเปิดเผยรายชื่อของผู้รับรองให้ประชาชนได้เห็นเพื่อที่ว่าหากสมมติว่ามันมีกระบวนการในการจัดตั้งที่หลายคนกังวลจริงเนี่ยประชาชนก็สามารถตรวจสอบได้ว่ามีรายชื่อเหมือนเหมือนกันสนับสนุนกลุ่มผู้สมัครกลุ่มเดียวกันนะครับดังนั้นอันนี้ผมย้ำว่าผมแค่สรุปให้ฟังว่ากรรมาธิการถกกันยังไงอันนี้ไม่ใช่ความเห็น ของพรรคประชาชนเนาะเพราะพรรคประชาชน
ซึ่งกรณีนี้ถึงฟากฝั่งพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสพรรคเพื่อไทยในฐานะที่อยู่ในกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมได้บอกว่าแม้จะมีเสียงส่วนน้อยเข้ามาไม่มีส่วนร่างรัฐธรรมนูญแต่ก็ไม่สามารถป้องกันให้มีกรรมาธิการเสียงข้างมากได้โดยที่ยกตัวอย่างว่าหากสวเสียงข้างมากมีหนึ่งร้อยหกสิบคนก็จะได้กรรมาธิการยกร่างแปดคนและหากสสเสียงข้างมากได้สามร้อยคนก็จะได้กรรมาธิการยกร่างสิบห้าคนโดยบอกว่าวิธียี่สิบหยิบหนึ่งนี้ป้องกันได้แค่การหัวเลือกคนไปยกร่างแต่ไม่สามารถป้องกันการเสียงข้างมากได้ ทางด้านนายจาตุรนต์ฉายแสงสสพรรคเพื่อไทยในฐานะกรรมาธิการพิจารณาร่างอีกคนก็ได้มองว่าสูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่ง อาจไม่ใช่วิธีทำให้กรรมาธิการมีความหลากหลาย และที่สำคัญคืออาจจะยังไม่สามารถป้องกันปัญหาที่กรรมาธิการถูกกำหนดโดยฝ่ายเสียงข้างมากของรัฐสภาอยู่ดี เพราะไม่มีการคัดกรองมาก่อน แต่ทางด้านฝั่งพรรคประชาชนอย่างนายพลิตก็ตอบว่ากรณีที่หากประชาชนไม่มีส่วนร่วมนั้นของพรรคเพื่อไทยที่ขอเติมสสรหรือสภาร่างรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้เป็นการเสนอให้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน และมติของที่ประชุมก็ไม่ได้พิจารณาจากแหล่งที่มาแต่อย่างใด ซึ่งต้องรอดูความคืบหน้าของกรรมาธิการว่าจะมีการพิจารณามาตราที่เหลืออย่างไรเพื่อให้รัฐสภาเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญในต้นเดือนธันวาคม ก่อนที่จะทำให้เสร็จภายในสิ้นปีตามไทม์ไลน์ที่วางเอาไว้เพื่อให้พร้อมสำหรับการทำประชามติในช่วงใกล้เคียงกับการเลือกตั้งใหญ่ และไทม์ไลน์ที่วางเอาไว้คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญในช่วงเดือนมีนาคม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูกันต่อไป เพราะสูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่ง นี้ก็จะเป็นโมเดลที่พรรคประชาชนได้เสนอเข้าไปในที่ประชุมกรรมาธิการ เพื่อป้องกันและให้เร็วที่สุดเพื่อที่ไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ หรือความเห็นของกรรมาธิการเสียงข้างมาก ที่มีสมาชิกวุฒิสภาอยู่ด้วย ซึ่งทุกพรรคการเมืองก็จะให้เรื่องนี้ดำเนินการให้เร็วที่สุด เพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญที่ตรงตามเจตนารมณ์ของพรรคการเมืองและของประชาชนอย่างแท้จริง